เที่ยวบินกักตัวฟรีจากแคนาดากลับไทยวันที่ 6 เมษายน 64 วันเดียวเท่านั้น Cathay Pacific ออฟได้รวบรวมเที่ยวบินพิเศษกักตัวฟรีที่ออฟพูดทุกอันนะครับ อัปเดตล่าสุดเลยเอาไว้ใน gonoguide.com/ticket หัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็อันนี้เป็นประกาศจากสถานทูตไทยที่กรุงออตตาวาที่แคนาดา ก็เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเหมือนกันนะครับ ก็คือมีวันเดียวเท่านั้นเอง วันที่ 6 เมษายนนะ เนี่ยตัวแดงเนี่ยวันอังคารที่ 6 เมษายนจำนวนเพียงแค่ 90 คนเท่านั้นเอง ออกเดินทางจากนครโตรอนโตโดยสายการบิน Cathay Pacific คือออกวันที่ 6 เมษายนแล้วก็ถึงไทยวันที่ 7 เมษายน เป็นแบบกักตัวฟรี ส่วนวิธีการซื้อก็คือ อันนี้คือเขาก็เรียงคิวด้วยว่าอาจจะมีคนได้แจ้งสถานทูตไว้ก่อนหน้านี้ แต่คิวเต็มเขาก็เก็บคิวเอาไว้ แล้วก็เขาอาจจะแจ้งคนที่ลงทะเบียนไปก่อน แต่ทีนี้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็คือว่า เขาจะมีให้โหลดนะครับ เนี่ยตามลิงก์นี้เนี่ย สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ขอให้กรอกแบบฟอร์มตามลิงก์นี้ เสร็จแล้วก็ส่งให้สถานทูตทางอีเมล consular@thaiembassy.ca หรืออีกอันนึงก็ นะแวนคูเวอร์มันอยู่ตั้งไกลจะมากลับแวนคูเวอร์หรือ ก็คือออกจากโตรอนโตเมืองเดียวนะครับ แต่อีเมลนี้ก็คือทั้งสองสถานทูตเพราะแคนาดาเหมือนจะมีอยู่2ที่ใช่ไหมมีที่ออตตาวากับที่แวนคูเวอร์ใช่ไหมแต่เครื่องบินออกจากโตรอนโตนะ แล้วก็ไฟล์ที่ให้ดาวน์โหลดก็คือจะหน้าตาอย่างนี้เป็น Word นะครับแต่เราสามารถกรอกในนี้ได้เลยเนี่ยพิมพ์ในนี้ได้เลยพิมพ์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  เสร็จแล้วก็เซฟไว้แล้วก็ส่งให้ทางสถานทูตทางอีเมลนะครับก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นเอง นะข้อมูลตามพาสปอร์ตที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทย ยังกับกรอก COE อีกรอบหนึ่งเลยนี่ แล้วก็มีบุคคลอ้างอิงด้วย อ๋อก็คือกรอกในนี้แต่ว่าก็ต้องปริ้นอยู่ดีเพราะว่าต้องเซ็นชื่อใช่ไหม ไม่รู้เอาถ่ายรูปแล้วเอาลายเซ็นมาแทรกได้หรือเปล่านะจะได้ไม่ต้องปริ้นนะลองถามสถานทูตดูแล้วกันเผื่อใครหาเครื่องปริ้นยากใช่ไหมก็คือถ่ายรูปแล้วก็เอามาแทรก เสร็จแล้วก็เซฟไปแล้วก็ส่งสถานทูตอะไรเงี้ย อ๋อแล้วลืมบอกไปเที่ยวบินกักตัวฟรีนี้สำหรับคนไทยเท่านั้นนะครับพาสปอร์ตไทยนะไม่เกี่ยวกับชาวต่างชาตินะครับแล้วทีนี้ช่วงโควิดนะครับ สำหรับคนไทยและคนต่างชาติทุกคนที่จะเข้าประเทศไทยก็จะต้องทำอันนี้นะครับคือ COE นะครับใบอนุญาตเข้าประเทศไทยซึ่งมีลงคลิปนี้เอาไว้เป็นการรีวิวแบบละเอียดเลยเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับก็ คร่าวๆมีอยู่2ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือ ก็ให้อัปโหลดหน้าพาสปอร์ตหน้าแรกของเราแล้วก็กรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทยแล้วก็บุคคลอ้างอิงก็คือเบอร์โทรอีเมลบุคคลอ้างอิงด้วย หลังจากนั้นจะได้รหัส6หลัก แล้วก็รอประมาณสัก 1-3 วันทำการ พอขั้นตอนที่2ก็คือให้ อัปโหลดตั๋วเครื่องบิน ซึ่งนี่แหละที่เราจะต้องกรอกไอ้อันนั้นนะส่งให้สถานทูตเพื่อว่าสถานทูตก็จะแจ้งมาว่าจะต้องไปซื้อตั๋วยังไงบ้างใช่ไหมพอได้ตั๋วมาปุ๊บก็คือเอามาอัปโหลดตรงนี้เลย ไม่แน่ใจว่าต้องมีใบอนุญาตกักตัวฟรีด้วยไหม นะครับอาจจะไม่ต้องก็ได้ลองถามสถานทูตดูว่านอกจากตั๋วเครื่องบินแล้ว ยังต้องมีใบอนุญาตกักตัวฟรีใน state quarantine ไหม ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็คือ ก็อัปโหลดไปทั้ง 2 อันเลยทั้งตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ใบกักตัวฟรีในช่องเดียวกันเลย นะครับ มีอยู่ช่องเดียวที่ให้อัปโหลดนะครับก็อัปโหลดในช่องเดียวกัน แล้วก็รออีก 1-3 วันทำการจะได้ COE มา แล้วก็ก่อนล่วงหน้าเครื่องบินออกนะครับ ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากแคนาดา ก็คือเราจะต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ต่อ 8 นะครับ ซึ่งอาจจะส่งมาพร้อมกับ COE อยู่แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ Fit to Fly นะครับ เป็นแบบฟอร์มตัวอย่างให้ทางคลินิกดูก็คือจะเป็นคือรูปแบบไม่ตายตัว จะหัวข้อยังไงก็ได้ แต่ต้องมีคำว่า Fit to Fly อยู่บนใบนี้ด้วย ไม่งั้นเขาไม่ให้ขึ้นเครื่อง แล้วก็ไม่แน่ใจว่า Cathay Pacific เนี่ยจะต้องตรวจโควิด ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องออกไหม ต้องลองถามสายการบินดูนะครับ ก็คือเดี๋ยวลงลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ไว้ใน gonoguide.com/ticket แล้วก็อีกอันนึงก็คือแอปพลิเคชัน Thailand Plus ที่เขาให้โหลดลงมือถือนะครับ ก็คือเราจะต้องเอารหัส 6 หลักที่ขอ COE แล้วก็ COE code ตรงมุมซ้ายบนของ COE ที่เราได้มาในการสมัครด้วย นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆที่ได้ลองซื้อตั๋วเที่ยวบินพิเศษมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง ก็สามารถเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ